รีวิวนั่งสายการบิน low cost สัญชาติญี่ปุ่นขึ้นเครื่องสุวรรณภูมิบินตรงกรุงเทพโอซาก้าในราคาประหยัดทริปนี้เอมี่กับครอบครัวก็เดินทางกับสายการบิน Peach นะแม่ๆเป็นสายการบินลูกของ ANA เอมี่จองตั๋วไปกลับช่วงมกราคมได้ประมาณคนละ 16,000 บาท ขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมิเที่ยวบิน MM092 เครื่องออกตี 1 10 นาทีพอ4ทุ่ม10เคาน์เตอร์เขาก็เปิดให้เช็คอินล่วงหน้า 3 ชั่วโมงที่แถว L ตรงเวลาเป๊ะเช็คอินเสร็จก็ไปรอที่gate G1 กระเป๋าขึ้นเครื่องได้ฟรี1ใบเล็กไม่เกิน 7 กิโลกับเป้สะพาย1ใบข้อดีของ Peach คือมี flight กลางคืนอย่างเอมี่อาจจะชอบบิน flight ดึกคือไปนอนบนเครื่องไปถึงก็จะเช้าพอดีประมาณ8โมง40 เวลาญี่ปุ่น ตัวเครื่องก็จะเป็นที่นั่ง 3 3 เบาะหนังสีม่วงเทาดำเอมี่ว่าที่นั่งก็ค่อนข้างกว้างนะแม่ๆดูฟูจินั่งดียังแบบเหลือๆ เขาไม่ชิดไม่ชน มีช่องเสียบ USB ไว้ชาร์จมือถือได้ด้วย ราคาตั๋วจะไม่รวมอาหารนะ แต่ก็จะมีขายพวกอาหารขนมเครื่องดื่มบนเครื่อง เมนูแล้วก็ราคาก็จะประมาณนี้ ลูกเรือทั้งหมดเป็นคนญี่ปุ่น มีมาแจกของที่ระลึกให้กับเด็กๆด้วยน่ารักมาก ใช้เวลาบินประมาณ 5 ชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้วค่ะแม่ๆแต่สายการบิน Peach เราจะต้องมาลงที่ Terminal 2ของสนามบินคันไซ
พอตรวจตมอะไรเสร็จเขาก็จะมีรถบัสมาส่งให้ที่ Terminal 1เพื่อต่อรถเข้าเมืองอีกที
แล้วตอนขากลับเราก็ต้องมาเช็คอินกับตู้แล้วก็ต่อแถวโหลดกระเป๋าที่ Terminal 2เหมือนกัน ใครที่กำลังมองหาสายการบินที่บินตรงสุวรรณภูมิโอซาก้าในราคาประหยัด เอมี่ว่า Peach ก็ตอบโจทย์แล้วก็คุ้มค่านะแม่ๆ
มาโอซาก้าครั้งหน้าก็ลองนั่ง Peach กันมาดูได้นะ